สวัสดีครับวันนี้ PP Touring The Thailand เที่ยวเมืองไทยไปกับ2ล้อก็จะพาพวกเราปั่นจักรยานเข้าไปที่ด่านพรมแดน ตรงสะพานมิตรภาพ 4 ที่อำเภอเชียงของกันนะครับ หลังจากที่เราปั่นออกมาจากอำเภอเชียงของแล้ว นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะเป็นถนนที่จะตรงไปที่ด่านพรมแดนตรงสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่ 4 นะซึ่งระยะทางจากตรงนี้ เขาบอกว่าอีก 5 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเป็นอย่างไรนะ ป้ายตรงนี้ก็เขียนว่าบ่อแก้ว 15 กิโลเมตร หลวงน้ำทา 182 กิโลเมตร แล้วก็ไปบ่อเต็นนะครับ 228 กิโลเมตร สะพานมิตรภาพ 4 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง เชื่อมระหว่างประเทศไทย ที่หมู่ที่ 9 บ้านดอนมหาวัน ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย กับประเทศลาวที่บ้านดอน เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว ระยะทาง 2.48 กิโลเมตร รูปแบบของสะพานเป็นคอนกรีตรูปกล่อง มีเสา 4 เสา กว้าง 14.70 เมตร เป็นสะพานขนาด 2 เลน แต่ละเลนกว้าง 3.5 เมตร นอกจากสะพานแล้วยังมีโครงการสร้างถนนไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตร เข้าไปในเขตเมืองห้วยทราย ซึ่งเป็นถนนลาดยางขนาด 2 เลน รวมทั้งมีการก่อสร้างด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วยสถาปัตยกรรมแบบลานช้าง เป็นการเชื่อมต่อกับเส้นทาง R3A ที่เชื่อมต่อระหว่าง จีน ลาว และไทย งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 1,624 ล้านบาท โดยการสมทบทุนระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ส่วนรัฐบาลลาวรับผิดชอบค่าชดเชยให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ การก่อสร้างตัวสะพาน แล้วเสร็จในวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 และได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน ร่วมในพิธีเปิดสะพานข้ามแม่น้ำโขงไทยลาวแห่งที่ 4 ร่วมกับนายบุญยังวรจิตรองประธานประเทศลาว
ไม่บอกก่อนนะ
ไม่บอกก่อน
สาวเรานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆก็
ถอดชุดถอดเสื้อคลุมออก
เรื่องงง
เออ
นายเกษตรเดินจีนงงเลย
เออ
คาดไม่ถึง
เออเออ
ให้ประกาศต้อนรับ วันนี้ ขอฮับต้อนทุกท่านสู่แขวงบ่อแก้ว
ครับ
ด้วยความยินดี แขวงบ่อแก้ว เป็นแขวงเหนือสุดของสปป.ลาว อยู่ติดสามประเทศ
อืม
สี่ประเทศ ไทย
อืมอืม
ลาวจีน
อ่าอ่าอ่า
พม่า
บรรยายไปเรื่อย
เรามีความยินดี
<laughs>
เนื่องจากว่า เรามีความเชื่อมโยง กันทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ความมั่นคงฮักแพงนี้ต้องยั่งยืนอยู่ตลอดไป
ครับ
ที่บอกว่า น่าจะ2 กิโล ก็ไป5 กิโลอะไรมาแล้วเลยไปเลย
เมื่อกี้มัน 5 กิโลเออใช่
เลยแข็ง
เพราะวันนี้ไม่ไกล วันนี้ไปสบายสบาย
สะพานมิตรภาพ 4 แห่งนี้เป็นสะพานที่เชื่อมต่อเส้นทาง R3A กรุงเทพคุนหมิง เพื่อเป็นการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2015 เส้นทาง R3A มีต้นทางเริ่มจากเชียงของประเทศไทย ไปที่บ่อแก้วหลวงน้ำทาบ่อเต็นของประเทศลาว และก็ไปที่บ่อหานไปที่เชียงรุ้งในแคว้น 12 ปันนา นครคุนหมิง มณฑลยูนานของประเทศจีน โดยมีระยะทางจากกรุงเทพถึงคุนหมิง รวมกว่า 1,800 กิโลเมตร
นี่ครับ ด่านชั่งน้ำหนักนะครับ ตรงนี้ โอ้ ดูข้างหน้านะครับ ดูข้างหน้านี่ภูเขาสวยมากเลยนะครับ น่าจะข้างหน้าประมาณอีก1 หลักนะ หลักกว่า นะครับ ก็จะถึง สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่3ของเรานะครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลย นะครับ โอเคเลยนะครับถึงแล้ว นะครับอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนะครับ อันนี้เป็นจุดพักรถ แล้วก็ตรงไป นะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับอีกสักหน่อยก็ถึงแล้ว ตรงไปเรื่อยๆ ครับ ด้านขวามือ นะครับก็จะมีอาคารพาณิชย์ กำลังผุดขึ้นเยอะเลย นะครับอาคารพาณิชย์ครับ นี่ก็น่าจะเป็น ที่ส่งสินค้าลงเอาสินค้าลงเพื่อที่จะเอา บรรทุกข้ามสะพานไป นะครับ ตรงนี้เขียนว่า ศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า นะครับมองเห็นแล้ว หน้าด่านนี้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราตรงไปเนาะ อ๋อ นี่สวยมากเลยนะครับ
การก่อสร้างถนนสายเศรษฐกิจ R3A เพื่อเชื่อมโยงการคมนาคม ในกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง นับว่าเป็นโครงการบูรณาการเศรษฐกิจในระดับมหภาค ทั้งทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม โดยเฉพาะการท่องเที่ยวนับว่าเป็นโอกาสสูงมาก ที่ประเทศไทยจะมีช่องทาง โอกาสในการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนตอนใต้ ที่จะเดินทางมาทางรถยนต์และทางเรือ เพื่อมาท่องเที่ยวยังจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือของประเทศไทย
นี่ครับทีมนักปั่น
เข้าไปในด่านเนาะ พอรู้จักในด่านไหม
ท่านชูชีพรู้จักอยู่
อ๋อครับ
เข้าไปก่อนเลยครับเข้าไปเลยโอเคนะครับทีมของเรากำลัง เข้ามา
หน้าเลยครับ
ครับผมครับโอเค ไปแล้วนะครับทีมจักรยานของเราเข้าไปที่ด่านพรมแดนเชียงของ นะครับเดี๋ยวเราดูว่า ทาง ด่านเขาจะให้ข้ามไปสะพาน หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตามไปครับนะครับเข้ามาที่ด่านแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง กำลัง
ทีมงานเราเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ด่านแล้ว ปรากฏว่าในช่วงนี้วันที่เรามาเนี่ยเขายังไม่ให้บุคคลทั่วไปรถทั่วไปข้ามสะพาน ให้ข้ามเฉพาะรถบรรทุก สินค้า วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่เปิดด่านให้รถบรรทุกขนสินค้าข้ามไป วันนี้ก็เลยมีรถ ใหญ่ๆนะที่ขนส่งสินค้าข้ามสะพานไปเยอะเลย
นี่รถบรรทุกเยอะเลย เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ลานจอดรถพนักงาน ที่กลับรถ ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> แล้วท่านสะพานอยู่ตรงไหนสะพาน เดี๋ยว ท่านชูชีพกำลังติดต่ออยู่
วันนี้พวกเรากะว่าจะมาเก็บภาพ เป็นที่ระลึกบริเวณสะพาน แต่สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปที่ตรงสะพาน เราก็เลยมาเก็บภาพ เป็นที่ระลึกอยู่ตรงที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้ครับ ต่อจากนั้นพวกเราก็พากันเดินทางต่อไป จุดมุ่งหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือที่แก่งผาไดอำเภอเวียงแก่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ